อยากชวน New Gen มาเติม ไอ คิว ทางการเงินกันสักหน่อยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเงินก็เป็นเรื่องที่เราพูดภาษาเดียวกันนะคะเราอาจจะสื่อสารด้วยความเข้าใจเหมือนเหมือนกันแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่เลยนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีอคติหรือว่ามี bias อาจจะมาจากประสบการณ์ด้วยซึ่งอาจจะส่งผลให้การบริหารจัดการเงินของเราแตกต่างกันไปในแต่ละคนเพราะวันนี้รวมมาให้ ห้า ข้อด้วยกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าถ้าเราพูดถึงตัว financial literacy หรือว่าการอ่านออกเขียนได้ทางการเงินเราควรจะเริ่มนับหนึ่งจากอะไรนะคะจับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor วันนี้อยากชวน New Gen มาเติม ไอ คิว ทางการเงินกันสักหน่อยนะคะปกติแล้วเนี่ยเราฟังมาถึง episode นี้เชื่อว่าก็เริ่มมีความรู้ความเข้าใจเรื่องของการเงินการลงทุนมากขึ้นแล้วแหละแต่ว่าถ้าเราอยากจะกลับไปดูพื้นฐานสักนิดนะคะให้รู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเวลาเราจะเริ่มต้นเรื่องของการทำความเข้าใจการเงินเนี่ยคืออะไรซึ่งจริงๆก็มีหลายอย่างทีเดียวนะคะแต่ว่าวันนี้รวมมาให้ ห้า ข้อด้วยกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าถ้าเราพูดถึงตัว financial literacy หรือว่าการอ่านออกเขียนได้ทางการเงินซึ่งถือว่าเป็นความจำเป็นไม่ว่าคุณจะอยู่วัยไหนก็ตามเนี่ยเราควรจะเริ่มนับหนึ่งจากอะไรนะคะอย่างแรกที่เราต้องรู้ก็คือเราต้องรู้กฎของเลข เจ็ดสิบสอง ก่อนค่ะจริงๆเลข เจ็ดสิบสอง เนี่ยถือว่าเป็นกฎที่มหัศจรรย์มากนะคะบ้างก็บอกว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นคนคิดเลขนี้นะคะแต่ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลยืนยันนะคะว่าตกลงแล้วเขาเป็นคนคิดหรือไม่แต่เอาเป็นว่า mechanic ที่เกิดขึ้นของเลขนี้ถือว่าน่าสนใจมากเลยค่ะ เจ็ดสิบสอง เนี่ยนะคะถือว่าเป็นตัวเลขที่กำลังสะท้อนหลายอย่างให้กับเราในฐานะคนที่กำลังจะเริ่มเก็บเงินกำลังจะเริ่มลงทุนแล้วก็ตั้งเป้าหมายทางการเงินของตัวเองและทำไมต้อง เจ็ดสิบสอง ด้วยนะคะเพราะว่า เจ็ดสิบสอง เนี่ยความมหัศจรรย์ของเขาคือถ้าเขานำไปหารกับอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะคะมันจะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยนะคะทำให้เราเห็นภาพเกี่ยวกับการต่อยอดเงินเป็นสองเท่าได้มากขึ้นอย่างเช่นสมมติถ้าเราอยากรู้ว่าเงินที่เรามีอยู่วันเนี้ยถ้าเราลงทุนต่อเนื่องไปด้วยผลตอบแทนประมาณนี้เนี่ยกี่ปีมันจะถึงสองเท่านะเราจะเอา เจ็ดสิบสอง ตั้งนะคะแล้วก็หารด้วยผลตอบแทนต่อปีเช่นสมมติเราทำผลตอบแทนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เจ็ดสิบสอง หาร สิบ ก็แปลว่าเงินก้อนนี้อย่างเช่น หนึ่งแสน บาทหรือว่า หนึ่งล้านบาทถ้าเราหาผลตอบแทนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเราจะใช้เวลาทั้งหมด เจ็ดจุดสอง ปีค่ะที่เงินก้อนนี้จะโตเป็น สอง เท่าเป็น สองแสน บาทจาก หนึ่งแสน บาทเป็น สองล้านบาทจาก หนึ่งล้านบาทเป็นต้นเห็นไหมคะนี่คือมหัศจรรย์ของกฎของเลข เจ็ดสิบสอง ค่ะแต่จริงๆมันไม่ได้มีมิติเดียวค่ะเราสามารถ convert นะคะไปอีกมิติหนึ่งได้ด้วยเหมือนกันเช่นถ้าเราอยากตั้งเป้าหมายนะคะว่าเอ๊ะถ้าเราอยากจะได้เงินเป็นสองเท่าภายในจำนวนปีที่กำหนดได้เราต้องหาผลตอบแทนเท่าไหร่กันนะวิธีการคล้ายเดิมเลยค่ะเจ็ดสิบสองตั้งนะคะแล้วก็เอาตัวปีเนี่ยไปหารเช่นสมมติบอกว่าสิบปีเราอยากได้เงินก้อนนี้เป็นสองเท่าก็เอาเจ็ดสิบสองตั้งหารสิบนะคะแปลว่าเราต้องหาผลตอบแทนปีหนึ่งเฉลี่ย เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ค่ะ ต่อเนื่องไป สิบ ปี เงินก้อนเดิมจากแสนจะกลายเป็น สองแสน เงินก้อนเดิมจาก ห้าแสน จะกลายเป็น หนึ่ง ล้าน เงิน หนึ่ง ล้านจะกลายเป็น สอง ล้านนะคะ เราจะได้พอเห็นภาพว่าจริงๆแล้ว เจ็ดสิบสอง เนี่ยมันเป็นตัวเลขมหัศจรรย์จริงๆนะคะ ข้อที่สองนะคะที่อยากชวนคิดก็คือเรื่องของอคติเรื่องเงินนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเงินก็เป็นเรื่องที่เราพูดภาษาเดียวกันนะคะ เราอาจจะสื่อสารด้วยความเข้าใจเหมือนเหมือนกัน แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีอคติหรือว่ามี bias อาจจะมาจากประสบการณ์ด้วย อาจจะมาจากความรู้ความเข้าใจด้วย หรือว่าอาจจะมาจากความเชื่อในเรื่องการเงินที่ไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งอาจจะส่งผลให้การบริหารจัดการเงินของเราแตกต่างกันไปในแต่ละคนคำถามก็คือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะว่าเรามี bias หรือว่าอคติเรื่องเงินแบบไหนบ้าง เดี๋ยวลองมาไล่ดูแล้วกันนะคะว่ามันมีประมาณสักกี่แบบหลักๆที่คนมักจะมีอคติกัน แล้วเราก็ลองตรวจเช็คตัวเองนะคะว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะ อคติแรกนะคะที่เกิดขึ้นก็คือ over confidence หรือว่ามั่นใจเกินไปเวลาจะเกิดความมั่นใจเกินไปแบบนี้มันมักจะเกิดหลังจากที่เราทำอะไรแล้วสำเร็จค่ะ เป็นไหมคะ สมมติว่าเราทำงานแล้วเนี่ยเจ้านายชมนะคะ ผลงานเป็นที่ประจักษ์ยอดขายดี เราจะมั่นใจ มั่นใจระดับหนึ่งเนี่ยดีนะคะ แต่ถ้ามากเกินไปอาจจะทำให้เกิดความประมาทได้ด้วยเหมือนกันเรื่องการเงินก็ไม่ต่างกันค่ะ ถ้าเราเนี่ยบังเอิญนะคะว่าไปลงทุนในสินทรัพย์ไหนสินทรัพย์หนึ่ง ไปลงทุนในหุ้นตัวใดตัวหนึ่ง เหรียญคริปโตเหรียญใดเหรียญหนึ่งนะคะ แล้วเราได้กำไรดีมากๆเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาอันสั้น เราก็อาจจะมั่นใจนะคะ แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเจ๋งและแน่และเซียนและ เราก็เลยเอาความมั่นใจที่อาจจะโอเวอร์ไปนิดนึงนะคะ คือมั่นใจเกินไปเนี่ยไปทำกับสินทรัพย์อื่น แล้วก็ทุ่มหมดหน้าตักนะคะถ้าเป็นแบบนั้นความอันตรายกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะเสี่ยงเกินกว่าที่เราจะรับได้ เราอาจจะมั่นใจจนหลงลืมในการดูข้อมูลที่ควรจะเอาไว้ประกอบการตัดสินใจลงทุน หรือเรามั่นใจจนเราปิดตาไปข้างหนึ่ง ทั้งๆที่เห็นแล้วว่าความเสี่ยงมันก็มีอยู่นะ แต่ด้วยความมั่นใจเกินไปของเราทำให้เราเนี่ยมองข้ามความเสี่ยงที่อยู่ตรงหน้า ดังนั้นนี่ก็เป็นอคติหนึ่งที่ใครหลายคนที่เคยทำอะไรแล้วสำเร็จมักจะเกิดขึ้นเสมอนะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญคือเวลาเราจะมั่นใจอะไรก็ตาม จริงๆมั่นใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงด้วยนะคะ มองข้อมูลให้รอบด้านและอย่าประมาทโดยเฉพาะเรื่องเงินค่ะ เพราะว่าถ้าเราประมาทแล้วนะคะ ทุ่มหมดหน้าตักไปกับสิ่งที่เรามั่นใจเนี่ยนะคะ สุดท้ายถ้าเป็นไปตามแผนก็ดี แต่ว่าถ้าไม่เป็นไปตามแผน เขาจะมีคำที่มักพูดกันก็คือพอร์ตแตกนั่นเองก็ต้องระวังด้วยค่ะ bias ที่สองนะคะเขาเรียกว่าเป็น confirmation bias นะคะก็คือเวลาเราไปเลือกสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง หรือว่าหุ้นตัวใดหุ้นตัวหนึ่งมานะคะ แล้วเราก็มั่นใจแล้วค่ะว่าของเนี้ยที่เราเลือกแล้วเป็นของที่ดีนะคะ บางคนนะคะเขาใช้คำว่าเราหลงรักหุ้นไปแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็มักจะหาเหตุผลหรือไม่ก็ ข้ออ้างหรือว่าข้อมูลบางอย่างที่มาประกอบความมั่นใจกับของที่เราลงทุนนั่นเองนะคะแล้วก็มาสนับสนุนความเชื่อที่เกิดขึ้นว่าของเนี้ยดีเห็นไหมข่าวเนี้ยมันยืนยันว่าของนี้ดีของนี้ดีเห็นไหมคนนั้นก็บอกว่าของนี้ดีของนี้ดีเห็นไหมตลาดราคาก็บอกแล้วว่าของนี้มันดีทุกอย่างดูเหมือนเอื้อไปซะหมดนะคะแล้วก็มายืนยันมา confirm ว่าของมันดีจริงๆแต่บางครั้งมันไม่ได้ดีเพียงด้านเดียวหรอกค่ะเพราะว่าทุกเหรียญมีสองด้านเสมอนะคะเราก็เลยอาจจะหลงลืมหรือว่าละเลยในการมองอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านไม่ดีของสิ่งสิ่งนั้นซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นนะคะการเกิด confirmation แบบนี้ก็อาจจะเสี่ยงทำให้เราเห็นบางอย่างที่ผิดเป็นถูกได้ด้วยเหมือนกันก็ต้องคอยระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะคะ bias ที่สามนะคะเขาเรียกว่าเป็น loss aversion ค่ะเป็นคนที่กลัวการสูญเสียนะคะหรือว่ากลัวขาดทุนสิ่งนี้มักจะเกิดขึ้นกับคนที่ซื้อกองทุนซื้อหุ้นหรือซื้ออะไรก็ตามแต่นะคะแล้วบังเอิญนะคะพอร์ตติดลบไปเนื่องจากว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยไม่ได้ทำธุรกิจหรือว่าไม่ได้ทำกำไรดีเหมือนที่เราเคยคาดกันไว้กองทุนนี้ไม่ได้ทำผลตอบแทนได้ดีเหมือนที่เคยเป็นในอดีตที่ผ่านมานะคะทำให้พอร์ตของเราติดลบลงไปทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นของคนที่มี bias แบบนี้ก็คือเขาจะกลัวค่ะเขาจะไม่ขายเพราะเขาเชื่อว่าไม่ขายไม่ขาดทุนซึ่งนี่ต้องระวังนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราเชื่อว่าไม่ขายไม่ขาดทุนเนี่ยมันอาจจะเหมือนจริงแต่มันไม่จริงค่ะมันไม่ขาดทุนเพราะว่าเงินของเราเนี่ยนะคะมันยังอยู่ในพอร์ตเรายังเห็นว่าเออมันติดลบอะเงินที่ออกจากพอร์ตมาเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นเงินจริงๆนะคะมันติดลบเป็นตัวแดงๆแค่อยู่ในพอร์ตดังนั้นถ้าเราไม่ขายก็ไม่เป็นไรนี่อันนี้ต้องระวังเนื่องจากว่าจริงๆแล้วมันก็ติดลบไปแล้วค่ะและมันก็ขาดทุนไปแล้วยิ่งถ้าเป็นหุ้นตัวไหนกิจการไหนธุรกิจกลุ่มไหนหรือว่ากองทุนไหนที่ไม่มีอนาคตหรือว่าไปต่อได้ยากต้องระวังว่าการขาดทุนนั้นมันจะไม่จบแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่จบแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะไหลลึกลงไปเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เช่นกันดังนั้นการระวังการขาดทุนเนี่ยหรือว่าการตัดขาดทุนอาจจะเป็นคำตอบที่ดีกว่าการไม่ขายไม่ขาดทุนค่ะซึ่งวิธีการนี้เราอาจจะตั้งตุ๊กตาเอาไว้ในใจก็ได้นะคะว่าเรารับการขาดทุนได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ตั้งวินัยของเราไว้ว่าสมมติถ้าเรารับการขาดทุนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่สินทรัพย์ไหนก็ตามนะคะลงมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วเราเห็นแล้วว่าไม่แน่ใจว่าอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงทางที่เดินไปเนี่ยมันยังเป็นทางที่เป็นแสงสว่างสดใสอยู่หรือเปล่าหรือมันเริ่มขมุกขมัวมีเมฆหมอกมีทางตันมีถ้ำนะคะถ้าเป็นแบบนั้นเรายอมตัดขาดทุนค่ะยอมเจ็บแค่ สิบ เปอร์เซ็นต์ อาจจะดีกว่าที่เรารอมันไหลไป สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นใครที่มี bias loss aversion เนี่ยต้องมีวินัยในการ cut loss ให้ดีเลยค่ะ ส่วนอีกหนึ่ง bias นะคะที่หลายคนมักจะเป็นกันก็คือตรงกันข้ามเลยนะคะ เป็นเรื่องของ FOMO นะคะ fear of missing out นะคะ ซึ่งสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเวลาที่ตลาดเนี่ยถูก hype หรือว่าถูกดันไปแรงๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นในหลายกลุ่มก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราเคยเห็นกันไม่ว่าจะเป็นหุ้นประเทศใดประเทศหนึ่ง อุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่ง หรือว่าตัวใดตัวหนึ่งค่ะ พอมีกระแสข่าวนะคะว่าหุ้นตัวนี้ดีกิจการตัวนี้ไปได้ธุรกิจนี้สวย ประเทศนี้กำลังเติบโต หลายคนก็จะแห่เข้าไปลงทุนนะคะ แล้วก็เวลาขยับขึ้นไปแล้วเนี่ยเรารู้แล้วแหละว่าของมันแพงแต่เรากลัวค่ะ กลัวตกรถ เราก็เลยรีบกระโจนขึ้นรถตอนที่รถเนี่ยมันกำลังวิ่งเร็วมากๆนะคะ ทีนี้ความเสี่ยงก็คือเราเนี่ยอาจจะเจ็บหนักกว่าเดิม เนื่องจากว่าเวลารถหรือว่าเวลาหุ้นเนี่ยมันขึ้นไปสูงแล้วเนี่ยนะคะ เวลาการขยับของหุ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นก็คืออาจจะร่วงลงมาได้ด้วยเหมือนกัน เพราะอย่าลืมนะคะว่าตลาดหุ้นมันไม่ได้ขึ้นเป็นเส้นตรงแบบนี้ในระยะสั้นนะคะ ในระยะสั้นๆเนี่ยเราจะเห็นแรงเหวี่ยงเป็นเหมือนฟันปลาเป็นเหมือนคลื่นในทะเลเลยค่ะ แต่ว่าในระยะยาวนะคะ ถ้าเราซื้อของที่ดีที่มีอนาคตนะคะ แล้วก็มีการกระจายความเสี่ยงที่ดีพอ พอร์ตของเราก็อาจจะกลายเป็นเส้นตรงขาขึ้นได้ด้วยเหมือนกัน แต่คำถามก็คือเราสามารถรอในระยะยาวได้มากน้อยแค่ไหน และที่สำคัญก็คือเรากำลังซื้อด้วยอารมณ์หรือว่าซื้อด้วยเหตุผลกันแน่นะคะ โดยเฉพาะถ้าใครมี bias เรื่อง fear of missing out บ่อยๆนะคะ สิ่งที่มักจะเจอกับพอร์ตของเราก็คือเรามักซื้อของแพง และสุดท้ายเราก็มักจะติดดอยค่ะ เพราะว่าเราซื้อตอนที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยมันดีมันขึ้นมันขึ้น เราเห็นผลตอบแทน ห้า เดือน สิบ เดือน สิบสอง เดือนที่ผ่านมามันบวกไปตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยไล่ราคาไปนะคะ สุดท้ายก็กลายเป็นว่าพอร์ตของเรามีแต่หุ้นที่เราซื้อแพงๆ มีแต่กองทุนที่เราซื้อตอนราคาสูงๆทั้งนั้นเลย ดังนั้นก็ต้องระวัง bias แบบนี้เอาไว้ด้วยนะคะ วิธีแก้คืออะไร ถ้าใครมีอารมณ์แบบนี้เยอะๆนะคะ สิ่งหนึ่งที่ทำได้ก็คือใช้หลักการ ดี ซี เอ Dollar Cost Averaging ค่ะ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยนะคะตัดอารมณ์ออกไปแล้วเรารู้ว่าของมันดีอยู่แล้วอ่ะก็ทยอยซื้อไปไม่ว่าจะตลาดขึ้นจะตลาดลงมากน้อยแค่ไหนเฉลี่ยลงทุนไปทุกๆเดือนแบบนี้ ข้อดีคือเราอาจจะไม่ได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดแต่เราก็ไม่เสียหายหนักที่สุดนะคะ เราจะอยู่ในเรนจ์กลางๆของผลตอบแทนแล้วก็ความเสี่ยงเสมอถ้าเรา ดี ซี เอ นะคะ ลองดูว่าเรามี bias แบบไหน แล้วก็ไปปรับรูปแบบของการทำพอร์ตของเราเนี่ยนะคะให้เหมาะสมแล้วก็เลี่ยง bias พวกนี้ให้ได้มากที่สุดค่ะนอกเหนือจากวิธีการ ดี ซี เอ แล้วนะคะใครที่มักจะมีอารมณ์ โฟโม่ บ่อยๆเนี่ยนะคะก็อาจจะใช้กฎแบบพักหายใจพักรอแป๊บหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าเป็นกฎเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะก็คือถ้าเราเห็นแล้วนะคะว่าโหหุ้นตัวนี้กำลังขึ้นแรงเลย อี ที เอฟ ตัวนี้กำลังไปสวยเลยนะคะหรือว่าคริปโตเหรียญเนี่ยกำลังพยายามที่จะทำ new high to the moon เนี่ยนะคะเราอาจจะพักอารมณ์ตัวเองเอาไว้รอสักเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนหรือประมาณสักสามวันเนี่ยแหละค่ะเพื่อให้เราเนี่ยตั้งสตินะคะระหว่างนั้นเราอาจจะทำการบ้านแล้วก็ค่อยๆที่จะตัดสินใจอีกครั้งก็ได้ซึ่งนี่ก็จะเป็นการพักอารมณ์หรือว่าหยุดพอสให้กับตัวเองก่อนที่จะตัดสินใจไล่อารมณ์ตามตลาดที่กำลังเป็นขาขึ้นแรงๆค่ะข้อที่สามนะคะที่คนทำงานทุกคนควรรู้ก็คือเรื่องของการพยายามจัดการงบการเงินของตัวเองนะคะเพื่อไม่ให้เงินรั่วไหลค่ะเป็นไหมคะว่าเวลาเราทำงานเงินเดือนเดือนแรกของเราเนี่ยก็จะเป็นเดือนที่น้อยที่สุดเสมอนะคะบางคนก็ได้หมื่นต้นๆหมื่นกลางๆหมื่นปลายๆหรือบางคนก็ได้ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น แล้วแต่ว่าเราจบสายไหนมานะคะแล้วก็องค์กรให้เราทำงานแบบไหนแต่อย่างไรก็ตามพอเวลาผ่านไปค่ะจะหนึ่งปีสามปีห้าปีเนี่ยปกติแล้วเงินเดือนเราขึ้นทุกปีนะคะจะขึ้นมากจะขึ้นน้อยแต่ยังไงมันขึ้นอยู่แล้วจะ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่นะคะหรือว่าถ้าเปลี่ยนงานหรือว่าได้รับการโปรโมทก็อาจจะมีรายได้ที่ขยับขึ้นมากหน่อยคำถามก็คือเงินเดือนขึ้นทุกปีแต่ทำไมเงินในบัญชีกลับไม่เพิ่มขึ้นเลยนะคะสิ่งนี้มักเกิดขึ้นเพราะว่าคนทุกคนจะมีสิ่งที่เรียกว่า lifestyle inflation ค่ะก็คือเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นจากไลฟ์สไตล์ของเราที่เราอยากจะดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นกินดีอยู่ดีขึ้นใช้ของแพงขึ้นเสื้อผ้าก็แพงขึ้นช็อปหนักขึ้นนะคะเปย์มากขึ้นซึ่ง lifestyle inflation เหล่านี้ล่ะค่ะจะมาทำให้เงินของเรานั้นมันหดหายไปมากกว่าเงินที่เพิ่มขึ้นมาแล้วถ้าเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไป ห้า ปี สิบ ปีนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือนอกเหนือจากเงินของเราจะไม่มีเก็บมากขึ้นแล้วเราอาจจะกลายเป็นหนี้สินได้ด้วยเหมือนกันเพราะอย่าลืมนะคะว่าเราทุกคนเนี่ยไม่ได้แค่กินข้าวกินน้ำนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตแล้วก็กลับบ้านหลายคนก็ต้องเริ่มมีภาระทางการเงินเมื่ออายุเยอะขึ้นด้วยเช่นเราอาจจะต้องมีรถมีบ้านแล้วก็มีภาระทางบ้านที่ต้องดูแลเป็นต้นนะคะดังนั้นเรื่องนี้ต้องระวังให้ดีค่ะทีนี้ถ้าเราจะจัดการกับเรื่องของ lifestyle inflation ของเราควรทำอย่างไรสิ่งสำคัญนะคะก็คือเราควรจะทำงบการเงินออกมานะคะเป็น budgeting ที่ชัดๆเลยนะคะแล้วก็อาจจะตั้งกฎเอาไว้นะคะว่างบการเงินนี้เราต้อง strict to the plan นิดหนึ่งเช่นสมมตินะคะเรามีเงิน ห หมื่นสองพัน บาท เราเห็นแล้วว่ารายได้เราเนี่ยขยับขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิธีการจะมีสัก สองสาม แบบที่เราทำได้ หนึ่ง ก็คือเรา fix ค่าใช้จ่ายเอาไว้แบบเดิมค่ะ เราเคยกินข้าวชามละ ห้าสิบ บาท เรากิน ห้าสิบ บาทแบบเดิมได้ไหม กินน้ำอาจจะ สามสิบสี่สิบ บาท เรากินราคาเดิมได้หรือเปล่านะคะ เรายังเดินทางแบบเดิม ยังพักห้องเดิม ใช้เสื้อผ้าในราคาเดิมได้หรือไม่ ถ้าได้เราจะมีกำไรขยับขึ้นมาเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สองพัน บาทนะคะ เราก็เอา สองพัน บาทเนี้ยไปเก็บออม ก็แปลว่าในแต่ละปีที่เรามีรายได้เพิ่มสูงขึ้น เราก็สามารถที่จะมีเงินออมเพิ่มมากขึ้นได้โดยอัตโนมัติค่ะ แต่บางคนบอกว่าวิธีนี้มันก็สุดโต่งไปหรือเปล่า แหมชีวิตมันก็ต้องใช้บ้าง เราจะไปเก็บเงินเพื่อความสุขอนาคตโดยไม่สนใจความสุขในปัจจุบันเลยหรือคำตอบคือมันก็ยืดหยุ่นได้ค่ะ เช่นสมมติเราอยากจะมี lifestyle inflation เพิ่มขึ้นสักหน่อย ก็อาจจะขยับขึ้นรายจ่ายของเราเนี่ยนะคะ น้อยกว่ารายได้ที่ขยับขึ้นมา เช่น รายได้ขยับขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราเป็นไปได้ไหมล่ะ ขยับรายจ่ายเราขึ้นมาสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ คือให้น้อยกว่าค่ะ เพื่อที่ท้ายที่สุดเราจะได้มีเงินเก็บมากขึ้นนะคะ เช่นสมมติเราได้จาก หนึ่งหมื่น เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ย เราก็เก็บเงินเนี่ยนะคะ หนึ่งพัน บาทเพิ่มขึ้นในแต่ละเดือน แล้วใช้จ่ายสัก หนึ่งพัน บาท ถ้าเป็นแบบนี้เราก็มีความสุขกับปัจจุบันเพิ่มขึ้นนิดหนึ่ง แล้วเราก็ได้มีเงินเก็บมากขึ้นหน่อยหนึ่งด้วยนะคะ หรือถ้าบางคนนะคะอยากลองเอาชนะตัวเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมี challenge เยอะมากนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยบรรดาอินฟลูเอนเซอร์เรื่องการเงินในต่างประเทศเนี่ยเขาชวนคนทำตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น no buy challenge นะคะ no spend week นะคะ หรือว่า no spend month หรือว่า zero budgeting ถามว่ามันคืออะไร มันคือการตั้งกฎกับตัวเองค่ะว่าเดือนนี้เราจะไม่ใช้เลย สองอาทิตย์นี้เราจะไม่ใช้เลยสำหรับของที่ไม่จำเป็นนะคะ หรือไม่ก็บางคนก็ตัดสินใจนะคะที่จะทำ budgeting ของตัวเอง แล้วก็ตีกรอบเอาไว้เลยว่าเราจะต้องใช้เงินตาม budget ให้ได้ วิธีการแบบนี้นะคะก็คือเป็นการบังคับตัวเองค่ะว่าพอเรามี challenge นะคะ เรามีสัญญากับประชาคมเอาไว้กับที่บ้านกับเพื่อนฝูงมาแข่งกันเนี่ยนะคะ เราจะรู้สึกว่าอยากทำให้มันสำเร็จมากยิ่งขึ้น ซึ่งจริงๆเฟิร์นเองก็เคยทำเหมือนกันนะคะ เป็น challenge ไม่ใช้เงิน สามสิบ วันค่ะ ถามว่าในช่วงแรกๆเป็นอย่างไร ต้องบอกว่ามันก็อึดอัดนิดนึงนะคะ ปกติเนี่ยเวลาเราอยากซื้ออะไรเราก็ซื้อเลยถูกไหมคะ แต่พอเราตั้ง challenge กับตัวเองไม่ได้บอกใครด้วยนะคะ ลองทำกับตัวเองก่อนเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่าครั้งแรกมันยากที่สุด การที่เราอยากจะซื้อแต่เรายับยั้งไว้ไม่ซื้อเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเอาชนะตัวเองได้วันหนึ่งแหละทีเนี้ยพอมันเป็นวันที่สองที่สามที่สี่ไปจนถึงวันที่สามสิบ เชื่อไหมว่า มันจะทำให้เราเนี่ยลดการใช้จ่ายของไม่จำเป็นไปโดยปริยายค่ะ ลองใช้ challenge แบบนี้ดูก็จะช่วยให้เราประหยัดเงินในกระเป๋าได้เยอะทีเดียวค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เสี่ยงสูงไม่เท่ากับผลตอบแทนสูงนะคะ เวลาพูดถึงโลกการลงทุนนะคะ แต่ก่อนเรามักจะได้ยินคำว่า high risk high return คือถ้าเรากล้าเสี่ยงสูงๆ เดี๋ยวเราก็ได้ผลตอบแทนสูงๆเองแหละ แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่เลยค่ะ เพราะว่ามันมีตรงกลางที่ซ่อนอยู่นะคะ ก็คือ high risk high expected return ค่ะ นั่นแปลว่าถ้าเรายอมเสี่ยงสูงๆเนี่ย เราอาจจะพอคาดหวังผลตอบแทนสูงๆได้นะ แต่ไม่ได้เป็นการการันตีค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ใครที่เป็น New Gen ทุกคนเนี่ยนะคะ ควรจะจำเอาไว้ให้ขึ้นใจเลยนะคะ เพราะว่าการลงทุนในทุกวันนี้เนี่ยมันมีหลายรูปแบบของความเสี่ยงเยอะมาก บางอย่างเนี่ยนะคะ เสี่ยงต่ำ บางอย่างเสี่ยงกลาง บางอย่างเสี่ยงสูง หรือบางอย่างเสี่ยงสูงมากๆนะคะ ซึ่งสิ่งที่เสี่ยงสูงมากๆ ถ้าเราไปเชื่อว่าเสี่ยงสูงเท่ากับผลตอบแทนสูง เราอาจจะยอม all in อาจจะกล้าเสี่ยงมากๆ เพราะเราหวังว่าเราจะได้แน่ๆ แต่ถ้าเรายอมรับว่ามันเป็นแค่ expected นะ มันเป็นแค่การคาดหวังว่าถ้าเรายอมเสี่ยงสูง เราอาจจะได้ผลตอบแทนสูง เราก็อาจจะระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งข้อเท็จจริงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วในโลกการลงทุนตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ลองไปดูในทุกสินทรัพย์ได้นะคะ สิ่งสำคัญคือถ้าเราเริ่มมีความเข้าใจแบบนี้มากขึ้น เราก็จะระมัดระวังในการลงทุนในแต่ละสินทรัพย์มากขึ้น แล้วก็ยอมกระจายความเสี่ยงเพื่อ balance พอร์ตของเราเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองค่ะหรืออีกวิธีหนึ่งนะคะที่สามารถทำได้ก็คือเราลองหาอัตราส่วนที่เรียกว่า risk to reward ratio นะคะ เป็นการเปรียบเทียบนะคะว่าเอ๊ะความเสี่ยงที่เรายอมแลกเทียบกับผลตอบแทนที่เราจะได้คุ้มค่าความเสี่ยงหรือเปล่านะคะ ตัวอัตราส่วนนี้นะคะเวลาเขาคำนวณเนี่ยเขาจะดูว่าเป็นหนึ่งต่ออะไรนะคะยกตัวอย่างนะคะเช่นถ้าเราลงทุนในหุ้นสักตัวนะคะโอกาสในการขาดทุนเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสในการทำกำไรก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ก็แปลว่าสัดส่วนนี้นะคะ risk to reward เท่ากับ หนึ่งต่อหนึ่ง ถ้าแบบนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นระดับปกตินะคะ ไม่ได้มีความน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าไม่ได้มีแรงจูงใจ หรือไม่ได้มีความคุ้มค่ามากนักนะคะ เพราะมัน หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะขาดทุนกับสิ่งที่จะได้มันพอๆกันเลยนะคะ แต่ถ้าเราไปลองดูอีกตัวอย่างหนึ่ง สมมติหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ มีโอกาสนะคะในการที่จะขาดทุนประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มีโอกาสในการทำกำไรสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ เรนจ์ของการเสี่ยงกับการได้กำไรเนี่ยนะคะมันกว้างกว่า แล้วก็ถ้าดูอัตราส่วนเนี่ยเขาจะเทียบเป็น หนึ่งต่อสาม นะคะ ทีนี้ถามว่าแล้วแบบไหนน่าสนใจกว่าก็ต้องบอกว่าเป็นแบบหลังค่ะ เพราะว่าโอกาสในการที่เราจะได้กำไรเนี่ยมีถึง สาม เท่าเมื่อเทียบกับโอกาสในการขาดทุน นั่นคือ สิบห้าต่อห้า นั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าเราเทียบแบบนี้เราจะได้เห็นตัวเลขชัดเจนมากขึ้นว่าเราควรเสี่ยงกับสิ่งที่เรากำลังจะใส่เงินเข้าไปหรือไม่นั่นเองนะคะ ส่วนสุดท้ายข้อที่ห้านะคะก็คือเราควรจะเชื่อมโยงความรู้จากหลายๆแหล่งนะคะคือโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าอ่านตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าตามฟีดโซเชียลมีเดียข้อมูลที่เราได้รับเนี่ยเราอาจจะเห็นเป็นช็อตๆนะคะเพราะว่าในฐานะสื่อเองก็ต้องยอมรับละค่ะว่าเขาไม่ได้มีพื้นที่มากพอที่จะอธิบายทุกอย่างให้จบในพารากราฟเดียวหรือว่าในบทความเดียววิธีการที่เราต้องทำค่ะคือเราต้องพยายามเชื่อมโยงสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่จะมากระทบกับตัวเรานะคะอย่างเช่นพูดถึงเรื่องดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยหลายคนก็บอกว่ามันเกี่ยวอะไรกับเราลองคิดง่ายๆก็ได้นะคะว่าถ้าสมมติมีการประกาศขึ้นหรือลดดอกเบี้ยขึ้นมาเนี่ยนะคะเราอาจจะดูว่าเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราส่วนไหนบ้างจริงๆแล้วมันเกี่ยวหลายส่วนเลยนะคะส่วนหนึ่งที่ใกล้ตัวหน่อยเช่นบางคนบอกผ่อนบ้านอยู่สมมติถ้ามีการลดหรือขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะคะคำถามคือเราก็ต้องมาดูแล้วว่าเอ๊ะมันจะกระทบกับดอกเบี้ยที่เราจ่ายให้กับธนาคารไหมคำถามว่าจะกระทบไหมหรือไม่กระทบเนี่ยก็ต้องกลับมาดูต่อว่าแล้วดอกเบี้ยของเราเป็นแบบไหนถ้าเป็นดอกเบี้ยแบบคงที่เขาฟิกซ์ไว้อยู่แล้วนะคะว่าดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ตลอดสามปีเพราะฉะนั้นสามปีเนี่ยจะขึ้นจะลงดอกเบี้ยนโยบายไม่ได้ส่งผลต่อดอกเบี้ยที่เราจ่ายให้กับธนาคารแต่ถ้าตรงกันข้ามค่ะเป็นดอกเบี้ยแบบ float rate หรือว่าเป็นแบบลอยตัวนะคะจะขึ้นจะลงดอกเบี้ยนโยบายจะส่งผลทันทีต่อการจ่ายดอกเบี้ยของเราให้กับธนาคารพาณิชย์นะคะแต่ว่าอัตราส่วนก็จะมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละสถาบันการเงินเนี่ยเขาปรับสัดส่วนดอกเบี้ยนโยบายมาสู่ดอกเบี้ยที่เก็บกับลูกค้าอย่างไรนั่นเองนะคะนั่นคือเรื่องของการเป็นหนี้หรือว่าการจ่ายสินเชื่อบ้านถูกไหมคะแต่ในความเป็นจริงดอกเบี้ยมันเชื่อมโยงได้อีกหลายเรื่องทีเดียวค่ะเอ๊ะมันจะส่งผลต่อพันธบัตรรัฐบาลหรือเปล่าเอ๊ะมันจะส่งผลต่อหุ้นที่เราถืออยู่หรือเปล่าเอ๊ะหุ้นกลุ่มนี้มันได้อานิสงส์หรือว่าตกลงได้รับผลกระทบจากการขึ้นหรือลงดอกเบี้ยรอบนี้นะเห็นไหมคะว่าถ้าเราดูช็อตใดช็อตหนึ่งเราอาจจะไม่เห็นภาพกว้างพอแต่ถ้าเราเชื่อมโยงข้อมูลได้เราก็จะเข้าใจโลกการเงินได้มากขึ้นแล้วก็สนุกมากขึ้นด้วยค่ะนั่นก็เป็นห้าอย่างนะคะที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจเรื่องการเงินมากขึ้นมี financial literacy มากขึ้นแล้วก็มี ไอ คิว ทางการเงินสูงขึ้นนั่นเองนะคะไหนใครมีกี่ข้อในห้าข้อนี้แล้วบ้างลองแชร์มาหน่อยนะคะส่วนใครอยากจะรู้เรื่องอื่นนะคะก็ลองคอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวทีมงานจะได้เลือกเรื่องมาให้เหมาะกับความต้องการของ New Gen ทุกคนเลยค่ะ จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor